คาถามหาลาภ ก่อนขึ้นคาถาขึ้นนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะมามีมา มหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ระชะตังวา มณีวา ทะนังวา พีชังวา อัฏฐังวา ปัฏฐังวา
เป็นกลมๆเนาะ
เอหิ เอหิ อาคัจเฉยยะ อิติมีมา นะมามิหัง นะมามีมา มหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ระชะตังวา มณีวา ทะนังวา พีชังวา อัฏฐังวา ปัฏฐังวา เอหิ เอหิ อาคัจเฉยยะ อิติมีมา นะมามิหัง นะมามีมา มหาลาภา อิติพุทธัสสะ สุวรรณังวา ระชะตังวา มณีวา ทะนังวา พีชังวา อัฏฐังวา ปัฏฐังวา เอหิ เอหิ อาคัจเฉยยะ อิติมีมา นะมามิหัง และผมบอกไว้เสมอนะครับ สำหรับการใช้คาถา การที่เราจะใช้คาถาให้ได้ผลนั้น เราจะต้องเป็นคนดีมีศีลธรรม คิดดี พูดดี ทำดี และที่สำคัญเลย ต้องถือศีลห้า การถือศีลห้าก็คือ การไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ลักขโมยปล้นจี้ของคนอื่นมาเป็นของตนเอง ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ผิดลูกไม่ผิดเมีย ไม่ผิดสามีชาวบ้านเขา ไม่โกหกมดเท็จหลอกลวง ไม่เสพเครื่องดองของเมา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสุรายาเสพติดทั้งหลายทั้งปวง รวมแล้วจึงจะเรียกว่าเป็นคนดีมีศีลธรรม การที่เราเป็นคนดีมีศีลธรรม ศีลจะรักษาเรา คาถาที่ใช้ก็จะได้ผลได้รวดเร็วและสำเร็จลุล่วง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ